เจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะพะงันนำตัวฆาตกรฆ่าหั่นศพส่งฝากขังศาลเกาะสมุย เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณท่าเทียบเรือบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี พันตำรวจเอกปัญญา นิรติมานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน ได้มอบหมายให้ ร้อยตำรวจเอกสุทีพ ชฎาการ ร้อยเวรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสี่นาย คุมตัวนายเดเนียล เจโรนิโม อายุ ยี่สิบเก้า ปี สัญชาติสเปน ฆาตกรฆ่าหั่นศพ นายเอ็ดวิน มิเกล อายุ สี่สิบสี่ ปี สัญชาติโคลัมเบีย เพื่อนชาย ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิสัญญี ส่งฝากขังยังศาลจังหวัดเกาะสมุย เนื่องจากครบอำนาจควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ของสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน ซึ่งได้ถูกควบคุมตัวขึ้นเรือสปีดโบ๊ทเดินทางมายังเกาะสมุย โดยนายเดเนียลสวมเสื้อยืดสีดำ ถูกสวมกุญแจมือ โดยมีนายตำรวจคุมตัวอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางเกาะพะงันมายังเกาะสมุย ซึ่งนายเดเนียลมีสีหน้านิ่งเฉยระหว่างเดินขึ้นจากเรือสปีดโบ๊ทมายังรถสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย เดินทางไปยังศาลจังหวัดเกาะสมุย เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนฝากขังเพื่อรอการพิจารณาคดีสนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ท ร้านอาหารฮักสมุย